ราคารายละเอียด สเปคต่างๆ อยู่ใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ แล้วก็ไม่ต้องถามผมแล้วว่าราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหน ผมบอกแล้วว่าให้ไปอ่านที่ไหน ถ้ากดฟังกดดูแล้วอ่านกันก็จะเข้าใจ อยากได้มีดสนใจจะซื้อจะสั่งผลิต รวมถึงอยากได้รายละเอียดอื่นๆ ก็ไปอ่านกันใต้คลิปได้เลย นี่เป็นมีดที่ผมยืมมาไม่ใช่ของผมและผมไม่ทราบราคานะครับ แต่ราคาถ้าผมทราบ ผมจะให้ไว้เป็นตัวเลขข้างใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ผู้ผลิตด้วย มีดเล่มนี้ผมยืมมาจากช่องมีดและขวานนะครับ ซึ่งก็เป็นช่องที่เขารีวิวขวานแล้วก็มีดเป็นหลัก มีข้อมูลและมีมีดสวยๆ เยอะ โดยเฉพาะมีดที่ผลิตในประเทศไทยและช่างไทยเป็นคนทำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีดที่ผลิตแล้วก็ออกแบบโดยผู้ผลิตนะครับ หรือว่า knife maker ในไทยนะครับ เป็นมีดแนว Pukko นะครับ ทรงมีดดูคล้ายๆเฮเล่บางรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักวัดขนาดและพูดถึงดีไซน์กันนะครับผมจะลองชั่งน้ำหนักเป็นหน่วยกรัมนะครับ มีดเปล่าๆไม่มีซองเนาะ น้ำหนักมีดเปล่าอยู่ที่ 135 กรัมนะครับ ก็เป็นมีดที่ไม่ได้หนักมากนะกับมีดไซส์นี้นะครับ แล้วก็มิติของมีดเมื่อวัดดูทั้งหมดคร่าวๆนะครับ หัวท้ายอยู่ที่ 24.4 เซนติเมตรนะครับ หรือว่า 9.6 นิ้ว เกินมาหน่อยหนึ่งเนาะ 9.6 นิ้วโดยประมาณ ใบมีดเดาว่าน่าจะประมาณ 5 นิ้วนะครับ ใบมีดอยู่ที่ 4.99 นิ้ว ก็คือตีว่า 5 นิ้วแล้วกัน ความยาวอยู่ที่ 12.7 เซนติเมตรนะครับ ด้ามมีดอยู่ที่ 11.6 เซนติเมตรหรือ 4.6 นิ้วนะครับ กับ 135 กรัม ก็จะมีน้ำหนักและขนาดความใหญ่เนี่ยใหญ่กว่าเล่มตะกี้ที่ผมเพิ่งรีวิวไป ซึ่งย้อนไปดูข้างล่างติดกับคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งแต่ว่าตัวจะเล็กกว่า ชื่อรุ่นผมไม่ทราบ ชื่อยี่ห้อผมก็ไม่ทราบ แต่ว่าดีไซเนอร์และผู้ผลิต mark เขาเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆแบบหัวมังกรหรือว่าอะไรไม่รู้หันหน้าเข้าหากันนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆรูปหัวใจแบบนี้ตรงนี้นะครับ รหัสเหล็กไม่ทราบ ชื่อรุ่นก็ไม่ทราบนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสเตนเลสหรือเป็น ball bearing steel หรือว่าเป็น carbon steel หรืออะไรนะครับ ทรงมีดเป็นทรง drop point นะครับ หลังตรงปลายตกนิดนึง แล้วก็ขึ้นคมเป็นลักษณะ Scandinavian grind นะครับ Scandi grind มีผิวเป็น satin finish นะครับ ตัวนี้นอกจากจะเป็น Scandi grind เนี่ยเขาจะมีการทำ second bevel ด้วยนะครับ เป็นคมที่ 2 เล็กๆอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว Scandi grind จะเป็น single bevel นะ ตัวนี้เขาทำ second bevel มาทำให้การลับ resharp นะครับ เมื่อใช้งานไปแล้วอยากจะลับเองก็ไม่ยากเกิน แล้วการรักษาความคมรวมถึงการต้านทานคมล้มนะครับ ก็ทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ลับได้เร็วขึ้น ถ้าเป็น Scandi grind single bevel เนี่ย คมล้มไปด้านหนึ่งลับยากมากนะครับ แต่ว่ามันก็จะคมนานด้วย ผิวก็เป็นซาตินซึ่งสะท้อนแสงประมาณหนึ่ง ส่วนของโครงสร้างใบเป็น hidden tang นะครับ ก็คือแกนด้ามเนี่ยยื่นเข้ามาบริเวณกึ่งกลางข้างในไม่ได้ยาวมาถึงท้ายนะครับทำให้มีดเนี่ยมีน้ำหนักที่เบากว่า full tang นะครับ TANG tang นะ ไม่ใช่ TANK tank นะครับ คนละความหมายกันออกเสียงคนละแบบ เขียนคนละอย่าง เรียกให้ถูกนะครับ full tang ไม่ใช่ full tank นะครับ ส่วนของด้ามนะครับก็เป็นวัสดุไม้จริงนะครับ ซึ่ง เจ้าเล่มนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ไม้อะไร แต่ถ้าให้เดาดูจากเสี้ยนไม้ลายไม้แล้วก็รวมถึงสีเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นพวกตระกูลพยูงนะไม้พยูงไม่ก็ไม้ประดู่นะครับ ซึ่งเขาอาจจะเป็นไม้ตระกูลเดียวกันแต่คนละสปีชีส์หรือเปล่าก็ไม่รู้ กาดมีดจะเป็นทองเหลืองนะครับ ล้อมรอบตัวโคนมีดนะครับตรงนี้ ซึ่งเวลาจับก็สามารถจะบล็อกนิ้วไม่ให้ถลำไปด้านหน้า เพราะว่าเขาทำกาดออกมาสูงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสกู๊ปร่องตรงนี้ทำให้ผู้ใช้งานเวลาจับกำแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นนะครับ กำคอมีดแบบนี้ ส่วนของสันด้ามเล่มนี้จะค่อนข้างโค้งขึ้นนะครับ มากกว่าเล่มที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ด้านบนก็โค้งมน นะครับโซนด้ามก็มนแบบนี้ ด้านข้างก็แบนนะ แต่ก็จะมีความมน ทั้งด้านล่างด้านบนด้านข้างเลย ส่วนจุดยึดหมุดเนี่ย ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ เหมือนกับด้านหน้าตรงนี้เลย ซึ่งก็จะทำให้มีดเนี่ยดู antique ดูเป็นเหมือนมีดย้อนยุคอะไรประมาณนี้แต่เป็นมีดที่ผลิตออกมาในช่วงยุคใหม่นี่แหละนะครับ ปี 2023-24 อะไรนี่แหละ ส่วนด้ามก็จะไม่มีลายกันลื่นอะไรนะครับ แต่ผิวไม้เขาก็จะทำมาเป็นการขัดมน grain ไม้สวยมากเลยนะครับ เป็นไม้จริงนะครับทำ stabilize หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ เนียนๆนี่ท้ายก็จะเป็นทรง oval หรือว่าทรงไข่รีมีรอยร้าวรอยอะไรนิดหน่อยนะครับ ด้ามก็ทำให้มีดเนี่ยจับถนัด เพราะว่าส่วนด้านหน้ามีกันลื่นกันถลำด้านหลังก็จะมีส่วนกันถลำหลุดมือด้วยนะครับ แล้วก็เวลาจับเนี่ยด้ามมันแบนบางนะ แล้วก็มีความมนทางด้านบนและด้านล่าง เวลากำมีดเนี่ยจะรู้สึกว่ามีดมันไม่เจ็บมือนะครับเวลาใช้งานเหลาหรือว่าใช้งาน work ต่างๆ สันจะมีความตั้งฉากประมาณหนึ่งนะครับ สามารถใช้ขูดเล็บจุดไฟอะไรแบบนี้ได้ก็เหมาะเป็นมีด Camp knife หรือว่าเป็น utility knife นะครับ มีดใช้งานอรรถประโยชน์สูงนะครับในแคมป์ในค่ายนะครับ ติดเอวไว้สำหรับ bushcrafter นะครับ คนที่ชอบใช้ชีวิตยังชีพในป่าหรือว่า ผจญภัยอะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นมีดที่ น้ำหนักไม่หนักเกินไปจับใช้ถนัดนะครับ อาจจะหั่นผลไม้ หั่นผัก หั่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รวมถึงเป็นมีดที่ซ่อมแซมที่พักอะไรได้ด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ด้ามออกแนว แดงส้มน้ำตาลนะครับ อาจจะเป็นประดู่ก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าเป็นมะค่าไม่ใช่มะค่าสิ น่าจะเป็นประดู่นะครับ มะค่าจะเป็นอีกสีหนึ่ง อาจจะเป็นประดู่ไม่ก็เป็นพยุงก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่รีวิวไปก่อนแล้วก็จะเป็นสีที่น้ำตาลมากกว่า แต่ผมว่าจริงๆมันเป็นไม้เดียวกันแหละ เพียงแต่คนละส่วนคนละท่อนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเตนเลสนะครับ แล้วก็ใบก็จะมีความยาวที่น้อยกว่าเล็กน้อยนะครับนิดหนึ่งโอเค ลองวัดสันใบดูว่าหนาเท่าไหร่อยากรู้เหมือนกันนะครับ 3.3 มิลนะครับ ก็ไม่ได้บางมากก็ไม่ได้หนามาก เหล็กอะไรผมก็ไม่รู้นะครับสแตนเลสคาร์บอน ball bearing steel spring steel ไม่รู้นะครับ เดาว่าน่าจะเป็นพวก ball bearing steel GO5 ไหม SUP 9ไหม SUP 9อะไรไม่รู้นะครับ ถ้ามีข้อมูลก็ไปอ่านใต้คลิปได้กันนะครับผม ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามชม นี่เป็นมีดที่ช่างไทยผลิตนะครับ ในประเทศไทย เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.